เรียนสร้าง
วันนี้เรามาติดตามพลังงานทดแทนเหมือนเดิมนะครับ กับพัดลมใบ 25 นิ้ว พัดลมพลังงานโซลาร์เซลล์นะครับ โดยกำลังขึ้นงาน โดยช่างเค้กช่างเบลนะครับ ขึ้นพัดลม กำลังต่อสาย ทำง่ายนะครับเพื่อนๆ
เสียบดู พัดลมหมุนติ้วๆ
ก็กำลังห่อให้นะครับ ก็ขอบพระคุณมากๆสำหรับ ลูกค้าที่อยู่ ทางโซนภาคกลางนะครับ วันนี้เจ้าเดียว อุดหนุนไป จำนวน 8 เครื่องนะครับ
เอาขึ้นหลังขึ้นหลังอันนี้
ถือว่ามั่นใจคุณภาพพลังงานทดแทนนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ
เมื่อกี้ตัวนี้นี่
ประมาณนี้
นี่แม่นมันเห็นอยู่บ่
พลังงานทดแทนใบ
เออแม่น
25 นิ้วครับ ตัวใบ 25 นิ้วกำลังได้รับความนิยม ก็ถือว่า เป็นอันดีมากๆนะครับ พลังงานทดแทน จำนวนที่เราจะผสมไปเจ้าเดียวนะครับ 25 นิ้ว จำนวน 8 เครื่อง ก็จะประมาณนี้นะครับ ใบนี้ 25 นิ้วได้ลม กระจายกว้างนะครับ กำลังเทสเข้างาน เทสเพื่อจะส่ง พลังงานโซลาร์เซลล์นะครับ สามารถใช้ประโยชน์ได้หลายอย่าง อย่างเช่นอย่างนี้แบตลิเธียมนะครับ150 แอมป์ นี่เป็น อันนี้เป็นแพ็คมาจากโรงงานนะครับ ใช้ดีมาก โวลต์ไม่ยุบนะครับ แบตลิเธียมใช้กับโซลาร์เซลล์อย่างนี้ ดีมากๆเลยนะครับ ทำง่ายนะครับเพื่อนๆทำเองได้ ลองเข้าติดตามช่อง YouTube
นี่ไง
นิคมบันเทิงโซลาร์เซลล์นะครับ เราจะมี หลายๆขั้นตอนให้เพื่อนดู ก็ ช่วยกันอุดหนุนพลังงาน โซลาร์เซลล์นะครับ ที่จะรักษาธรรมชาติ พวก ทุกวันนี้มลพิษมันเยอะนะครับ สิ่งไหนเราประหยัดได้เราก็ทำไป
อันนี้คือสูตรเด็ดครับ
ใช้มอเตอร์ Universal
สูตรเด็ด
มอเตอร์มือสองนะครับ
โอ้ย
ใช้ประกอบจะทนนะครับทน
สูตรเด็ดเลย
เพราะว่าเราใช้มา3 ปีเราก็ใช้อย่างนี้
ไอ้โอ้แมน
ก็ถือว่าโอเคนะครับในการใช้งาน
เอามาโลดนี่กันลูกคอมันอยู่หน่อย
ขอบพระคุณมากนะครับที่ติดตามทีมงานเรา
มีมา